ที่8ของโลก
เฮ้ยกูว่ามึงว่าไปเลยลอดท้องช้างมันเหมือนจะดีเว้ย
อะไร อะไรสารแหน่ชีวิตกูเนี่ยสารแหน่นะ กูส่งสายตาให้แม่เขาหน่อย
ทำยังไง ไอ้ส่งสายตาไงนะ มึงเหมือนมึงเคืองตา
หนีใครมาเนี่ย
นี่ไงผู้หญิงคนนี้ไง
ไปหนีเขามาทำไม
ไม่นะจ๊ะพี่ยังไม่มาจ้า อ่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ก็เห็นมึงทำดีกับกูงี้มั้งวะ
ครับขอบคุณครับ
ทำไมกูต้องทำแบบคุณวะ กูไม่ปืนแล้วกูจะยิงเบ้าตาไม่ให้แตกไปเลยมึงอ่ะเดี๋ยวกัน
พงผู้หญิงคนนี้หน้าตาสวยมากเลย น่ารัก ดูเป็นกันเองคิคุอนุนี้
มึงก็มันตาถึงจริงไอ้เติ้ล พี่จ้า
น้องเกมน้องเกม
โอ้เหมือนเลย โอ้เหมือนเลยเว้ย
เหมือน
ครับ
เหมือนใครอ่ะ
โอ้มาก
โอ้ขอบคุณครับ โอ้
มากครับ ขอบคุณมากมาก
อ้วนคือน้องเกมหลานกูเลยเฮ้ย ว่ะ ตุ้งตาตุ้งตุ้ยเนาะเด็กสมัยเนี่ย มีเครื่องมือเพศมาใหม่นะมึงจัดละกู
ขอบคุณครับ
กูนะฮะ
เดี๋ยวนี้นะ
แปะ แปะไว้นี่เลยเหรอ
แม่ลองไปดูเถอะเวลางานไหน ดำดงไปเล่นลิเกนะร้านค้างานวัดนั้นนะถ้าเกิดไม่มีข้าวโป่งก็มีของเล่นเด็กเชื่อดิ นะครับ
น้องนุ่นน้องนุ่นเชิญรับรางวัลจ้ะ
นะครับ
สวัสดีครับ
เออจ้ะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะครับ
อะไรนั่นน่ะ โอ้
พี่นุ่นด้วยนะครับ โอ้โหขอบคุณครับ
พี่นุ่น พี่นุ่นพี่นุ่น เดี๋ยวค่อยกิน
มันเรื่องของกูไหมมันเรื่อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กูดู ลองไหม
สวัสดีครับ
แบ่ง ไม่หวงไม่หวง
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่เม็ดนึงแบ่งกันสองคนนะ
ครับ
กับแบ่งเหมือนสมัยก่อนนั่นน่ะ2 เม็ดบาท ตรงความแม่ ครับ หนูไม่มีถั่ววันนี้อ่ะ อ่ะหนูบอกให้มาอ่ะ ไม่ละ5 บาท
ครับ
ไม่ทันละ ไม่ ทำไปเลย โอ้โห ไอ้นี่ของใคร อันนี้ของใคร
กู
เดี๋ยวดิ เหมือนกันไหม
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันกับอัมกี้ไหม
ฮะ
เหมือนไหม
เหมือน
เดี๋ยวชิมก่อน อ่ะ เหมือนไหมเออเหมือนกัน เหมือนกันต้นเหมือนกัน มาโน้น
ไม่เหมือนเราของกูน้อยกว่าว่ะ กูมีนิดเดียว
นี่มากินอะไรหน้าเวทีอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ยับ
องค์ผู้หญิงคนนี้ใครก็หน้าตาน่ารักมากเลย แต่มากินอีกอะ
สวัสดีครับ
เป็นไรอ่ะ ติดฟัน
ติดฟันอ่ะ
หน้า เอาไม้ก่อนไหมไม้แคะไหม
เฮ้ย นี่จ้ะ
แล้วหนีเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็หนีมาเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาสวยเกินไปก็หม่อมเขิน
ใครเนี่ย
เพื่อนเราไง
ใครเล่า
ไอ้มอสไง
มึงดูสิใช่มอสที่ไหนแล้ว แต่งตัวอะไรของมึงไงมอส หัน
ใช่
ไปดูสิ
หันหน้าไปดิ บอกกันดูดิบอกกู นี่ ไอ้มอสเอาไม่เอาเอาอย่างอื่นเอาหน้าอื่นหน้าที่ไม่
เอาหน้า แบบหน้าเป็นคนน่ะหน้าเป็นคนน่ะ
เอาที่มันเป็นคนอะที่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะ
เออ
น่าเกลียดแต่งตัว
ไม่เจอ
น่ากลัว
พี่ลึกขึ้นทุกวัน
เลยอ่ะ
เอาแล้วไปหนีเขามาทำไมเขาไม่ทำอะไรให้เนี่ย
เขาไม่ทำอะไรก็หม่อมตกใจวิ่งมาเฉย
อ๋อ
คือสวยเกินไปไง
สวยเกินไป
เขินเลยวิ่งหนี
โถเอ้ยไม่เคย คงจะไม่เคยเห็นไม่เคยเจอสิ ใช่ไหม เดี๋ยวคุยให้ไม่ต้องกลัวถ้าชอบอะไรเงี้ยนะ
แม่
ครับ
แบบ มันเบื้องไหม อ่ะ งับ
ขอบคุณมากครับ
มันหิวทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้รู้ว่าเนี่ย ขนมเบื้อง เราไหว้เพื่อนกูพัชไรก่อนขนมเบื้องเนี่ย มันจะพอกันไหมเนี่ยเดี๋ยววะ อ่ะ เนี่ยมึงดูเพื่อนกูด้วย หุ่นอย่างเงี้ยแด้ อ้วนกว่าขนมกูดิแด้
กูถึงว่ากูมีตังค์เก่งซื้อทองออกไม่ได้ซื้ออะไรเลยเลย กินแต่ของมึงไม่ต้องออกตังค์เลย
นั่นเด นี่จะ
เออสวัสดีครับ
เอ๊ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยว
เขาก็น่ารักนะ
น่ารักเสียงน่ารักเลยหน้าตาน่ารักเลยแก้มไปหน่อย
เฮ้ย
ตัวหาอะไรในมอส
ตัวอะไรเนี่ย
กูเอาเหมือนคนไง
ดูให้คนเขาดูสิเนี่ย
มึงเหมือนพี่โหน่งช่าช่า
เออ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกมานี้
เขินมัน ไปเลยนะไปเปลี่ยนหน้ามาเลย
ไม่เอาหน้านี้ไม่เอา เออพอมึงไม่พูดแล้วหาวะ
โอ้โห ว่าแต่คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าดำดงค่ะ
ชื่อว่าดำดง แล้ว
ฟังออกด้วยเหรอ
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาหาหัวใจตัวเองอยู่นะคะมาหาแฟนนะคะ
อ๋อ
แม่เอาลูกอมอะไรให้มันกินอ่ะ มึงกินลูกอมไปอย่างนี้เลย
กู ทำอะไร ทำอะไร ชีวิตกูแม่สารแหน่ทำไมมึงสารแหน่กูพูดกับมึงแม่ตะแกกูทำไม จกตาแม่ง มึงเอาไว้แม่ฟันมึงเอากูรอฟันแม่ออกแม่ง
เรื่อง
เด็ด
เกลียดแต่กูคนเดียวมึงทั้งชีวิตอะ ไม่เกลียดใคร
เออคุณมาทำอะไรที่นี่นะผมไม่
โอ๊ย ว่าหนาวเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
มาหาแฟนเนาะ
อ๋อมาหาแฟน
ใช่
เราก็คิดว่ามาทำอะไร
เขามา อุ้ยกูตกใจเมื่อกี้รอบเนี่ยแบบ ไอ้มอสหน้าอะไรเนี่ย
โอ้โห มันมีลิงก์ออกมาด้วยเหรอ
อันนี้พอได้ อันนี้อยู่ไปเลย
อ่ะ อันนี้โอเคอันนี้โอเคอยู่ หน้า เหมือนพ่อกูพอดีเป๊ะเลย
คุณมาตามหาหัวใจของคุณแล้วคุณเจอหรือยัง
เจอแล้วค่ะตอนนี้มันเจอแล้วยังไงนะคะเนี่ยอยู่แถวเนี้ยนะคะ
แล้วเขาอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่แถวเนี้ยค่ะ
ลองชี้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเราจะชี้ให้ดูว่าชีวิตเราอะเราชี้ไม่เคยพลาดไม่เคย
มึงนี่คบยากนะส่งเสียงมึงเดี๋ยวเสียงสูง เดี๋ยว เดี๋ยวทำไม อ้าวทำไมนิ้วเป็นอะไรนิ้วมึงพิการเหรอ
พิการอะไรมึง กูไม่ได้พิการนะเดี๋ยวกูปกติ
นิ้วเหมือนหางหมูเลยนิ้วมึงอะ มีแค่นี้เองเหรอ
โอ้โหมึงพูดอะไรมึงบอกกูพิการมึงพูดงี้ได้ไง
ก็เนี่ยนิ้วปกติเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยคือนิ้วปกติ
โอ้ คิม นิ้วอัปมงคลมึงอะ ไม่มีคนไม่มีงออะไรเลย มึงรู้ไหมนิ้วอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
เรียกว่า
มาตรฐานหญิงไทย
มันจะมาตรฐานได้ไงก็พ่อแม่นี่มาคนดูเขานิ้วเหมือนกูเนี่ย
อย่างมึงเนี่ยเขาเรียกพิการคอย เห็นไหม
เอา
แม่พูดว่าอะไรกันน่ะ
นิ้วอะไรแม่ นิ้วเงินล้าน นิ้วอย่างนี้นี่เงินล้าน แล้ว เอาอันนี้พวกแกกลับบ้านไปเอาสากกระเบือตีนิ้วตัวเองเลยนะ เส้นทางเศรษฐีจะได้เงินล้านกันทุกคน
มึงว่านิ้วนี่จับมากี่ล้านแล้วเนี่ย
แต่มากี่ล้านล่ะ อันนี้ หลายล้านเลย อันนี้เขาเรียกว่า นิ้วแฟนหล่อ ส่วนใหญ่คนที่นิ้วอย่างนี้จะหล่อ
ไอ้เจ้าน่ะเป็นหมอดูหรือเปล่าเลยนะ ทำไมมึงดูแม่นแบบนี้เลยนะ
ดูพอดูได้ นี่เดี๋ยวพวกไหนลองนิ้วดิ นี่อันนี้เนี่ยอันนี้นิ้วแฟนหล่อ อันนี้
อ๋อ
เอาแค่นิ้วก้อยสิ
โอ้
เอาแค่นิ้วก้อยพอเดี๋ยวก็บอกให้อันนี้นิ้วแฟนพระองค์สกปรกวะเนี่ยแฟนพระองค์
แม่งเป็นแต่กับกูมึงอ่ะ
ถ้าเนื้อคู่คุณอยู่แถวนี้เนี่ยเราหันหน้ามาคุยกันไหม
ได้จ้ะ
มันจะได้คุยกันรู้เรื่องไง
หันไปได้เลยจ้ะเราก็หันไปแล้วก็คุยกันได้เลยจ้ะ โอเค ปิ้งปิ้งแม่เนี่ย ทำส่งเลยตาปิ้งปิ้ง แม่ส่งให้มึงกูไม่ส่งให้มึงช่วยเอาหน้ามึงไปวางกองไว้ที่อื่นด้วย
หน้ากูนี่ขยะ
ส่งสายตา มิ่งมิ่งส่งสายตามิ่งมิ่ง โอ้หันไปดีกว่าหรือว่าไม่หันไปดีกว่านะ เออส่งสายตาปิ้งปิ้งโอ้ไม่ได้ ส่งสายตาปิ้งปิ้ง ไงทำไม
เห็นแล้ว เฮ้ยไอ้เติ้ลโอ้โห ไม่รอเลยปล่อย เร็วปล่อยฉัน
ไม่ได้ ไม่อยากปล่อยไม่อยากปล่อยช่างมัน
บอกให้ไป ปล่อย
เออ
ปล่อยเดี๋ยวนี้ อ้าว เป็นอะไร
พูดว่าไปเป็นเนี้ย พูดดังลั่นวัดบางจากเลย
แล้วเป็นอะไร
พูดแรงเกิน
แล้วทำแบบนี้
อ๋อ นี่
ไป
เอาเนี่ยไปด้วยดีกว่า
ไปแล้ว ว้าว นี่ครับ